ได้ <laughs> นี่ครับ นี่คือตลาดนัดวันเสาร์ยามมื้อเช้าอำเภอนาคูนะครับ อันนี้หมกปลาซิว หมกปลาซิว โอ้ แนวแซ่บหมกละ20 บาทบ่
จ้า
โอ้ย20 บาท20 บาท พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอา อันนี้เป็นหมกอีหยังนี่ลาบปลาบ่ครับนี่20 บาท20 บาท ราคาชัดเจนหมกหน่อไม้มีหมด มีหมดจานบักตัวดิน เอาตลาดนาคูครับนี่เป็นตาแซ่บหมกหยังนี่หมกไข่ปลาบ่ ไข่ปลาบ่นี่
แม่นจ้ะ
เออโอ้เป็นตาแซ่บเลยไข่ปลาเลยครับมีหมดนี่หมกละ20 บาทครับ20 บาทนี่ราคาเอา อันนี้10 บาทหมกหน่อไม้ อันนี้หมกลาบปลานี่20 บาท20 บาท
ได้แล้วมาแล้วขออนุญาต
20 บาท20 บาทหมกปลาซิวก็20 บาท20 บาทรวด20 บาทรวด นี่ ชึบเอามาในตลาดนัดนาคูยามมื้อเช้าครับ ตลาดนัดนาคูตอนเช้าๆ ชึบ